สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ อยู่กับผมในเกม Ragnarok ออนไลน์ครับเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับ รองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์นะใต้คลิปวิดีโอผมได้เลย มาวันนี้ จะมาเปิดกาชานะครับผมนะ สัปดาห์นี้ก็ จัดไป สามพัน บาทนะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวจะ เอา ซี ซี ส่วนที่เหลือเนี่ยไปซื้อ อ่าของพวก cash พวกอะไรนะทำกิจกรรมคลิปวิดีโอหน้านะ จะทำกิจกรรมแจกนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะ ทำอะไรที่มันแบบ สนุกสนุกขำๆดีนะ โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่า เปิดได้อะไรบ้างนะ สัปดาห์นี้ อ่ะมีไข่แถมนะครับผมนะ ทุกการเติมเงินห้าร้อยบาทเนี่ยจะได้ไข่แถมเนี่ยสองใบนะ แล้วก็ ทุกๆการเติมห้าร้อยบาทจะได้เปิดกาชา จะได้แต้มเนี่ยมา แลกกาชาตรงนี้ อ่า หนึ่งใบนะ ต่อห้าร้อยบาทก็เติม ทั้งหมด สามพัน ก็จะได้หกใบได้ลุ้นหกครั้ง แล้วก็ไข่อีกสองใบนะ ไข่เนี่ยของแพงก็จะเป็นพวก เอช ดี อ่า พวก เอช ดี โอริ อีลูเนี่ย อืม ผมก็งงกับเปอร์เซ็นต์มันนะว่ามันแค่ห้าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า แต่พอเปิดมาเปอร์เซ็นต์ข้างนอกมันสองเปอร์เซ็นต์ป่ะ ผมก็จำไม่ได้ เออ รู้สึกว่ามันออก ยากแปลกๆ โอเค ปกติผมจะเปิดไข่ก่อนนะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้เอาไข่ไว้ที่หลัง เอากาชาก่อนเลยแล้วกัน มา ดูกาชาสัปดาห์นี้ก็จะเป็นนะ ซี ซี ห้าสิบร้อยมีทุก อ่ะ มีทุกไอ้นี่เลยนะ มีทุกอะไรวะ มีทุกเวอร์ชั่นเลย อ่ะ แล้วก็เป็นนี้เลย costume อ่า กระปู กระปูบักนะ มันจะเป็นพวกสำหรับกันมนุษย์อ่ะ อ่า ก็คือ max เลือด max เอช พี อีกห้าเปอร์เซ็นต์ อืม ก็เอาไว้ เอาไว้วอ ส่วนใหญ่แล้วกระเป๋าเนี้ยเอาไว้วอนะ แล้วก็จะเป็น สี Red Color Name นะ สีชื่อแดงนะ ไข่ Special แปด อันนี้ถ้าได้มาก็ดีนะ ได้มาก็เปิดเลย มีแต่คอสสวยๆเลย แล้วไข่บาราคาแพงมากเลยนะ ไข่ใบละร้อยได้เลย แล้วก็เป็น คอส ซี สาม นะ คอสเสื้อ แล้วก็เป็นคอสมีด ซึ่งออกอะไรมาก็ได้เลยนี่ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ ซี ซี ก็คือกำไรหมด เดี๋ยวไปเลยดีกว่า แล้วผมเริ่มเปิดเสียงด้วย ผมไม่ได้ของดีๆจากกาชามานี่ประมาณโหหลายสิบ อี พี เลยนะ ล่าสุดนู้นเลยผมจำยังจำไม่ได้เลยว่าล่าสุดผมได้อะไรไป นี่ไงมาแล้วดิ อุ้ย ตกใจหมด อุ้ย และโลกด้วย อ้าว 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 อันแรกก็มาเลยนะ เฮ้ย โอ้โห อันแรกก็มาเลยตกใจหมด อ่ะ งั้นเดี๋ยวเปิดไข่ก่อนละกัน เปิดไข่ขั้นไปเลยละกัน เออ โอ้โห ใบแรกมาเลยเหรอ ไป ไว้บู ไว้ ไว้ อือหือ ชื่อมีบ้างไหม ชื่อขึ้นไหม ชื่อ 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 นี่ไงมาดี ชื่อ โอ้ เอา เอากับมัน เอช ดี อันนี้แหละแพงที่สุดในไข่แถมแล้ว ว้าว โอ้ เก็บเลย เก็บเลย อย่างงี้ เก็บเลย โอ้โห top form จัดนะคลิปวิดีโอนี้ โอ้โห เปิดไปอีกใบไปเด้เออ โอ้โห เออ ทำ มีคนมาขอแบบ ติดต่อขอซื้อเลย <laughs> ไวจัด มา อีกห้า โห คือมัน โอ้โห คือจะเกลือเลยก็เลยเลยก็ได้นะเนี่ย คือแบบ โอ้โห คือมาไวมากนะ ไข่แถมก็คือได้ เอช ดี โห คุ้มๆเลยนะ สัปดาห์นี้คือ สองชิ้นนี้ก็เกือบคืนทุนแล้วอะนี่ไงไข่ special แปดมาอีก โอ้โห สวยๆเลย เดี๋ยวเผลอๆผมได้ไอ้ปีกใหม่ในไข่แถมด้วย เป็นไง โอ้โห ไม่มีของไม่ดีออกมาเลยนะ ไม่มีของไม่ดีออกมาเลยนะ แต่ไข่แปดนี่ มันน่าจะไม่เปิดว่ะ เดี๋ยวผมจะเอาไปทำเป็นกิจกรรมแจกนะ ผมจะแจกให้มันดูหลากหลายหน่อย อืม น่าจะไม่เปิด น่าจะไม่เปิด โอ้โห เออ นี่แหละ ถ้าไม่ใช่ซีซีอย่างพวกนี้มันแจกได้หมดเลยนะ สีชงสีชื่อไข่เดี๋ยวผมซื้อกุญแจมาให้มันเป็นครบเซตพร้อมเปิดอะไรอย่างเงี้ย อืม ใครที่ได้ไปก็เอาไปเปิดเลย เซตหนึ่งก็โหแพงนะ ไข่ใบหนึ่งก็ห้าหก เอ็ม แถมกุญแจอีกนะ เปิดคลิกหนึ่งเกือบสิบ เอ็ม เลยนะ ไอ้ไข่แปดเนี่ย ไป ไข่ใบละร้อยนี่ตก โห ห้า เอ็ม ได้ กุญแจอีก สาม เอ็ม กว่า ลองคำนวณดูแล้วเกือบสิบ นี่ไง สองใบเลย เอ้ย เออ เอาดิ เอากับมันดิ เหลือกี่ใบแล้วเนี่ย อ่า สี่ที ไม่ได้ซีซีเลยถือว่าโคตรดีเลยนะ สี่ทีซีซีไม่ออกเลยนะ ถือว่าโชคดีนะผมว่า ไม่มีซีซีแบบมาให้เห็นเลยอะ เพราะซีซีมันออกง่ายมากอะนะ อืม โอ้ย ไข่แปดอีก อะไรครับน่ะ ไข่แปดได้ผมว่า rate ไข่แปดนี่ เริ่มมาในกาชาดีแล้วนะ เออ rate ไข่แปดนี่แปลกๆแล้วนะ เปิดเลยดีกว่ามั้งไข่แปดอะ เปิดได้ของดีเออเดี๋ยวผมเปิดไข่แปดไปเลยดีกว่า ไม่แจกแล้ว อยากเปิด มาซะหลายใบเลยโอเคห้าสิบซีซี ผมเปิดเลย อ่ามันใช้สี่ร้อยป่ะ สี่ร้อยห้าสิบ กุญแจสามดอก เปิดที่เดิมดวงตรงนี้กำลังดีเลย ดวงตอนนี้กำลังดีเลย นั่งเปิดไม่ได้ลืม มาคอร์สแปดเปอร์ครับ สวยๆเลย อันไหนก็ได้ เออคอร์สอันสุดท้ายผมยังไม่เคยเห็นเลยมีใครเคยใส่ไหม คอร์สเปิดคอร์สแปดเปอร์ขวาสุดอะผมยังไม่เคยเห็นเลยหน้าตามันเป็นยังไงอืม เอาหน่อยเอาหน่อย แต่คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว ได้ของแรจากกาชาชิ้นหนึ่งได้ เอช ดี จากไข่โอ้โห สวยๆเลยเผลอๆเนี่ยได้ของดีจากไข่แปดไป ไหล มันน่าจะนานตรงเปิดไข่นี่แหละเอาตรงเลยผมเคยทำคลิปเปิดไข่แปดสิบใบโอ้โหนานมาก ลุกไฟไป เอาเลย แน่ๆไม่มีไหลมันมีไหล โอ้โห จริงๆไหลไปหน่อยได้ได้เซตหกเปอร์แล้วนะถ้ามันไหลไปอีกนี่คือเซตหกเปอร์ออกแล้ว หน้ากาก นี่ยังไง ใส่หน้ากากเท่ๆไปที อ่ะคลิปวิดีโอก็จะประมาณ เกือบเกือบสิบนาทีได้ กินเวลาเข้าไปหน่อย ของแรออกไปหน่อยดิเรียกแขกหน่อยนี่ไงคอร์สมอเตอร์ไซค์ เป็นไงล่ะเฮ้ยมอไซค์ขายดีนะมอไซค์เนี่ยขายขายดีอยู่นะ เออคอร์สมอไซค์เขารับกันดีอยู่นะ เห็นตั้งขายหลักร้อยเลยแหละผมว่า แต่ช่วงผมขายผมขายถูกไง ผมขายในราคาไม่กี่เอ็มเอง เดี๋ยวเอาไว้แว้นในตัวพ่อค้านะ มอไซค์ชิโนบิ เอาไว้แว้นตัวพ่อค้า คุมไฟไป ผมอยากได้ปีกอันนั้นมากเลย มันสวยจริง โอ้โห หัวอย่างเนี่ย <laughs> หัวอะไรเนี่ย มันโบราณจัดเลยอ่ะมันน่าเกลียดจังเลยอ่ะ เออไม่ได้เข้ากับมอไซค์ผมเลยนะ ไอหัวเนี่ย ไม่เห็นเท่เลย โอเคครับผมประมาณนี้ละกันนะสุ่มกาชาแล้วก็ เปิดไข่ วี แปด อีกสามใบนะ ฝากกดถูกใจครับกดติดตามด้วยละกันนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับไปละ